พระเจ้าประดุงแห่งพม่ายังคงทรงมีขัตติยมานะในการกอบกู้หัวเมืองล้านนาทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงให้กลับไปคืนแก่พม่า พระเจ้าประดุงทรงแต่งตั้งทัพเข้ารุกรานเมืองเชียงใหม่ในพุทธศักราช 2340 แม่ทัพพม่าคืออินแซวุนเนเมียวจอดินศรีหสุระ แม่ทัพพม่าผู้ซึ่งได้เอาชนะทัพฝ่ายไทยในการรบที่เมืองทวายเมื่อพุทธศักราช 2337 เนเมียวจอดินศรีหสุระยกทัพจำนวน 55,000 คนมาทางเมืองนาย และแบ่งทัพออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยกมาทางเมืองปั่น และอีกส่วนหนึ่งยกมาทางเมืองหาง ลงมาล้อมเมืองเชียงใหม่ไว้ และส่งทัพบางส่วนไปตั้งมั่นที่เมืองลำพูนและเมืองลี พญากาวิละนำญาติพี่น้องจัดทัพออกรบต่อกรกับพม่า แต่ฝ่ายพม่าเข้าโจมตีเมืองเชียงใหม่หลายครั้งอย่างต่อเนื่อง พญากาวิละจึงให้คนถือสุภอักษรลงไปกรุงเทพขอพระราชทานทัพมาช่วยเมืองเชียงใหม่ รายละเอียดการรบระหว่างสยามและพม่าในครั้งนี้ ปรากฏในเพลงยาพระยาสุนทรพิทักษ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระราชโองการให้จัดทัพขึ้นไปช่วยเมืองเชียงใหม่จำนวน 20,000 คน โดยแบ่งได้ดังต่อไปนี้ ฝ่ายพระราชวังบวรมีกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพร้อมทั้งพระราชโอรส คือพระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตพร้อมทั้งกรมขุนสุนทรภูเบศรและพระยากลาโหมราชเสนา ฝ่ายพระราชวังหลวงและทัพหัวเมือง มีพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์พร้อมทั้งพระยายมราช และนอกเหนือจากนี้เจ้าอุปราชอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์อนุชาของพระเจ้าอินทวงศ์แห่งเวียงจันทร์ยกทัพลาวเวียงจันทร์จำนวน 20,000 คนเพื่อมาช่วยเมืองเชียงใหม่อีกด้วย กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเสด็จยกทัพไปถึงเมืองเถิน จากนั้นมีพระราชบัณฑูรให้กรมหลวงเทพหริรักษ์กรมขุนสุนทรภูเบศรพระยากลาโหมราชเสนาและพระยายมราชยกทัพล่วงหน้าไปตั้งที่เมืองลำปางก่อน ให้พระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตเสด็จยกทัพไปสู้กับพม่าที่เมืองลี จากนั้นทัพฝ่ายวังหน้าและวังหลวงจากเมืองลำปางจึงแข่งกันเขายึดเมืองลำพูนจากพม่ากรมหลวงเทพหริรักษ์และพระยายมราชยกทัพวังหลวงไปตั้งที่ทางใต้ของเมืองลำพูน ส่วนกรมขุนสุนทรภูเบศรและพระยากลาโหมราชเสนา ยกทัพวังหน้าไปตั้งทางตะวันตกเฉียงเหนือของลำปางทางเมืองป่าซาง ทั้งทัพวังหน้าและวังหลวงเข้าโจมตีเมืองลำพูน นำไปสู่การรบที่ลำพูน ฝ่ายทัพพม่าที่เมืองลียกมาโจมตีทัพไทยที่ลำพูน ทัพฝ่ายไทยสามารถเข้ายึดเมืองลำพูนได้สำเร็จในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2341 ทำให้ฝ่ายพม่าที่ลำพูนแตกพ่ายกลับไปเมืองเชียงใหม่ ทัพของวังหน้าและวังหลวงยกจากลำพูนขึ้นไปโจมตีพม่าที่เชียงใหม่ นำไปสู่การรบที่เชียงใหม่ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2341 ในเวลานั้นทัพลาวเวียงจันทร์ของเจ้าอนุวงศ์จำนวน 20,000 คนมาถึงเมืองเชียงใหม่ ทัพของหลวงกรมพระราชวังหลังและพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นจักรเจษฎาจำนวนอีก 20,000 คนได้ยกมาสมทบที่เชียงใหม่เช่นกัน กรมหลวงเทพหริรักษ์ทรงยกทัพเข้าตีทัพพม่าทางตะวันตกของเชียงใหม่ กรมขุนสุนทรภูเบศรยกเข้าตีทางแม่น้ำปิงทางตะวันออก เจ้าอนุวงศ์ยกเข้าตีทางห้วยแม่ข่ากรมพระราชวังหลังและกรมหลวงจักรเจษฎาทรงยกเข้าตีทางวังตาล พระยากาวิระยกทัพออกมาตีจากในเมืองเชียงใหม่ทัพพม่าแตกพ่ายยับเยินถอยกลับไป โดยแม่ทัพพม่าเนเมียวโจดินสิงหสุระถูกสังหารในที่รบ แม่ทัพพม่าชื่ออุบากองถูกจับเป็นเฉลย เมื่อมีชัยชนะเหนือพม่าแล้วกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถจึงยกทัพเสด็จคืนพระนคร อาณาจักรล้านนาเปรียบเสมือนเป็นเมืองหน้าด่านรัฐกันชนระหว่างสยามและพม่า หัวเมืองล้านนาต่างๆมีข้อเสียเปรียบพม่าประสบปัญหาขาดแคลนกำลังคนเนื่องจากสงครามที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน พระยากาวิละแห่งเชียงใหม่และเจ้าเมืองล้านนาอื่นๆต่างดำเนินนโยบายเก็บผักใส่สาเก็บข้าใส่มือ ยกทัพออกไปโจมตีเมืองต่างๆเพื่อกวาดต้อนกำลังพลเข้ามาในเมืองล้านนา ในพุทธศักราช 2345 พระเจ้าประดุงทรงแต่งตั้งให้นายจอมหงซึ่งเป็นชาวจีนจากมณฑลยูนนานให้เป็นเจ้าฟ้าเมืองศาสตร์ และพระเจ้าประดุงทรงประกาศยกย่องราชาแห่งเมืองศาสตร์ให้เป็นเจ้าเหนือหัวแห่งเมืองล้านนาทั้งปวงทั้ง57หัวเมือง พระยากาวิละแห่งเชียงใหม่จึงมีคำสั่งให้อุปราชน้อยธรรมยกทัพเชียงใหม่ขึ้นไปโจมตีเมืองศาสตร์ในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2345 อุปราชน้อยธรรมสามารถเข้ายึดเมืองศาสตร์ได้ อุปราชน้อยธรรมจับกุมตัวราชาจอมหง รวมทั้งจับกุมทูตพม่าซึ่งได้เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้ายาลองแห่งเวียดนาม จากนั้นอุปราชน้อยธรรมจึงยกทัพเลยไปโจมตีเมืองเชียงตุง เมื่อเชียงตุงเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาในสมัยราชวงศ์มังลาย ประชากรเมืองเชียงตุงเป็นชาวไทเขิน อุปราชน้อยธรรมจึงยกทัพขึ้นไปตีเมืองเชียงตุง และก็ยึดเมืองเชียงตุงได้อีกเช่นกัน เจ้าฟ้าสิริชัย เจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงหลบหนีไป อุปราชน้อยธรรมได้กวาดต้อนชาวไทเขินจากเมืองเชียงตุงจำนวน 6,000 คน และจากเมืองศาสตร์อีก 5,000 คนมาไว้ที่เมืองเชียงใหม่ เมืองเชียงตุงถูกทำลายอย่างราบคาบ และนั่นทำให้เมืองเชียงตุงเป็นเมืองร้างในที่สุด พระเจ้าประดุงทรงพิโรธพระยากาวีละแห่งเชียงใหม่ที่ยกทัพไปตีเมืองเชียงตุงและเมืองศาสตร์ และจับทูตพม่าไป จึงมีพระราชโองการให้จัดทัพพม่าเข้าตีเมืองเชียงใหม่อีกเป็นครั้งที่สอง พระเจ้าประดุงทรงจัดทัพพม่าเข้ารุกรานเชียงใหม่อีกครั้งในพุทธศักราช 2345 โดยมีอาแซหุนในเมียวจอดินสีหาสุระแม่ทัพคนเดิมซึ่งได้ยกทัพมาตีเชียงใหม่เมื่อครั้งก่อนพุทธศักราช 2340 มาเป็นโบชุกหรือแม่ทัพใหญ่อีกครั้ง ทัพพม่าประกอบด้วยทัพย่อยดังนี้ ชิดชิงโป ปะไลโว มาเดมะยงกงดอรัตนามิแลงตองแพกะเมียวุ่นและมะยอแพกะเมียวุ่น เนเมียวโจดินสิงหสุระนำทัพพม่าเข้ายึดเมืองลำพูนและล้อมเมืองเชียงใหม่ไว้ทั้ง4ด้านจำนวน7ค่าย ทำค่ายล้อมเมืองเชียงใหม่อย่างแน่นหนา วางแผนที่จะล้อมเมืองเชียงใหม่อยู่เป็นเวลานาน ในระหว่างก่อนหน้านี้พระยากลาโหมราชเสนาคนเก่าและพระยาจ่าแสนยากรได้ถึงแก่กรรมลง กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถจึงทรงแต่งตั้งพระยาเสน่หาภูธรขึ้นว่าที่กลาโหมราชเสนาและแต่งตั้งพระยามหาวินิจฉัยขึ้นว่าที่จ่าแสนยากร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระราชโองการให้จัดทัพขึ้นไปช่วยเมืองเชียงใหม่อีกครั้งโดยแบ่งทัพได้ดังนี้ ฝ่ายพระราชวังบวรมีกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ พร้อมทั้งโอรสคือพระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตพร้อมทั้งกรมขุนสุนทรภูเบศรพระยาเสน่หาภูธรว่าที่กลาโหมราชเสนา ฝ่ายพระราชวังหลวงและทัพหัวเมือง ได้แก่พระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์พร้อมทั้งพระยายมราชเจ้าอนุวงศ์อุปราชแห่งเวียงจันทร์ได้ยกทัพลาวมาเข้าร่วมการต่อสู้กับพม่าในครั้งนี้อีกเช่นกัน การยกทัพไปโจมตีพม่าที่เชียงใหม่ครั้งนี้ใช้เส้นทางทัพคล้ายคลึงกับเมื่อพุทธศักราช 2340 พระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเสด็จยกทัพไปถึงเมืองเถินทรงพระราชประชวรโรคนิ่วพระอาการมีพิษร้อนต้องแช่อยู่ในสาครเสด็จยกทัพขึ้นไปเมืองเชียงใหม่มิได้จึงมีพระราชบัณฑูรให้เจ้าบำเรอภูธรกรมขุนสุนทรพิทักษ์ กรมขุนสุนทรภูเบศรพร้อมทั้งพระยาเสน่หาภูธรยกทัพฝ่ายพระราชวังบวรไปที่เมืองลีก่อนในครั้งนี้หลักของไทยยกทัพไปทางเมืองลีแทนที่จะยกไปทางเมืองลำปางเหมือนครั้งก่อน ทัพของกรมหลวงเทพหริรักษ์และพระยายมราชนั้นด้วยเหตุบางประการรั้งรอล่าช้ายกทัพฝ่ายวังหลวงติดตามหลังทัพฝ่ายวังหน้าไป เมื่อไปถึงเมืองลีแล้วได้ข่าวว่าทัพพม่าจะยกทัพมาจากทางเมืองป่าซางกรมหลวงเทพหริรักษ์และพระยายมราชเห็นว่าทัพไม่พร้อมเพรียงจึงถอยทัพลงไปอยู่หลังทัพของวังหน้า เจ้าพระยากาวิละอยู่รักษาป้องกันเมืองเชียงใหม่ได้ข่าวว่ากรมพระราชวังบวรประชวรอยู่ที่เมืองเถิน จึงให้ท้าวมหายักษ์ผู้มีร่างกายแข็งแรงนำความข้าราชการไปกราบทูลที่เมืองเถินท้าวมหายักษ์เดินทางผ่านวงล้อมของพม่าออกไปได้โดยปราศจากการต่อต้านไปเข้าเฝ้ากรมพระราชวังบวรที่เมืองเถิน กรมพระราชวังบวรทรงมีตราให้ท้าวมหายักษ์ไปมอบให้แก่พระยากาวิละว่า ฝ่ายกรุงเทพได้ยกขึ้นมาช่วยเมืองเชียงใหม่แล้ว กองทัพวังนาและวังหลวงยกทัพผ่านเมืองลีขึ้นไปถึงเมืองลำพูนพระยาเสน่หาภูธรมีใบบอกลงมากราบทูลกรมพระราชวังบวรที่เมืองเถินว่าพระยามหาวินิจฉัยว่าที่จ่าแสนยากรนั้นอ่อนแอ ขอพระราชทานตั้งพระไกรภพขึ้นว่าที่จ่าแสนยากรแทน กรมพระราชวังบวรจึงทรงแต่งตั้งให้พระยาไกรภพขึ้นเป็นว่าที่จ่าแสนยากร ทัพฝ่ายไทยเข้าโจมตียึดเมืองลำพูนได้สำเร็จ ฝ่ายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อทรงทราบว่าสมเด็จพระอนุชาธิราชประชวรอยู่ที่เมืองเถินเสด็จจึงนำทัพขึ้นไปที่เชียงใหม่ไม่ได้ จึงมีพระราชโองการให้กรมพระราชวังหลังยกทัพขึ้นไปเชียงใหม่แทน กรมพระราชวังหลังเข้าเฝ้ากรมพระราชวังบวรที่เมืองเถินกรมพระราชวังบวรพระราชทานพระแสงดาบให้แก่กรมพระราชวังหลังเป็นอาญาสิทธิ์ให้กรมพระราชวังหลังทรงมีพระราชอำนาจบัญชาทัพฝ่ายกรมพระราชวังบวรได้ ทัพฝ่ายยกจากลำพูนเข้าโจมตีทัพพม่าที่เชียงใหม่ กรมพระราชวังหลังเสด็จถึงเมืองเชียงใหม่เชิญท้องตรารับสั่งให้แก่แม่ทัพนายกอง และมีพระราชบัญชาให้แม่ทัพนายกอง เข้าหักตีเมืองเชียงใหม่ให้ได้ภายในวันรุ่งขึ้น แล้วทัพพวกเราจะได้ไปกินข้าวในเมืองเชียงใหม่มิเช่นนั้นจะมีโทษ ทัพทั้งฝ่ายวังหน้าและวังหลวงยกทัพก็ตีเมืองเชียงใหม่ กรมหลวงเทพหริรักษ์ยกทัพฝ่ายวังหลวงก็ตีเชียงใหม่ตั้งแต่3 ยาม ฝ่ายพม่ายิงปืนใส่อย่างหนัก ฝ่ายไทยหลบอยู่ตามคันนา พระยาพิชัยร้องว่าไล่ฝันไล่แทงเถิดแตกดอก โดยพระยาพิชัยนำทัพไทยฝ่ากระสุนของพม่าเข้าไปฝ่ายพม่าสู้ไม่ได้แตกหนีไปทัพวังหน้าวังหลวงฝ่ายไทย เข้าระดมโจมตีเมืองเชียงใหม่จากทุกทิศทางจนสามารถตีทัพพม่าแตกถอยไปได้เนเมียวจอดินศรีหสุระจึงพ่ายไปให้แก่ทัพไทยที่เชียงใหม่เป็นครั้งที่สอง พระยากาวิละให้กองกำลังเชียงใหม่ออกติดตามสังหารฝ่ายพม่าที่กำลังหลบหนีได้จำนวนมาก เมื่อขับไล่ทัพพม่าไปจากเชียงใหม่ได้แล้วเจ้านายทุกพระองค์แม่ทัพนายกองจึงมาเข้าเฝ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถที่เมืองเถิน ฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ยกทัพลาวเวียงจันทร์มาถึงเชียงใหม่ไม่ทัน มาถึงเมืองเชียงใหม่หลังจากที่พม่าแพ้ไปแล้ว7 วัน กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทรงพิโรธ กองทัพฝ่ายวังหลวง กรมหลวงเทพหริรักษ์ และพระยายมราชที่ถอยทัพไปอยู่หลังทัพของวังหน้าที่เมืองหลีและส่งพระพิโรธเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ที่ยกทัพมาไม่ทันการรบจึงมีพระราชบัณฑูรรับโทษให้กรมหลวงเทพหริรักษ์พระยายมราชและเจ้าอนุวงศ์ให้ยกทัพไปตีเมืองเชียงแสนจากพม่าให้ได้ จากนั้นกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถและกรมพระราชวังหลังจึงเสด็จกลับพระนคร การรุกรานเชียงใหม่ของพม่าในพุทธศักราช 2345 นี้เองเป็นการรุกรานของพม่าเป็นครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์ไทย ทางฝ่ายกรุงเทพมหานครสามารถจัดทัพขึ้นไปช่วยพระยากาวิละเมืองเชียงใหม่ขับไล่ทัพฝ่ายพม่ากลับไปได้เช่นทุกครั้ง หลังจากที่ได้ชัยชนะเหนือพม่าที่เชียงใหม่ในพุทธศักราช 2345 นี้กรมหลวงเทพหริรักษ์พร้อมทั้งพระยายมราชและเจ้าอนุวงศ์ประทับอยู่ที่เมืองล้านนาเพื่อจะเตรียมทัพเข้าโจมตีเมืองเชียงแสน จนนำไปสู่สงครามเชียงแสนในพุทธศักราช 2347 พระยากาวิละนำตัวราชาจอมหงส์เมืองศาสตร์ลงไปกรุงเทพไปเข้าเฝ้าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2345 ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระราชโองการให้สถาปนาพระยากาวิละ ผู้ซึ่งมีความชอบป้องกันเมืองเชียงใหม่และล้านนาจากการรุกรานพม่าได้หลายครั้งขึ้นเป็นพระเจ้าเชียงใหม่ เมื่อกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเสด็จกลับพระนครแล้ว อาการประชวรทุเลาลงทรงแต่งตั้งพระยาเสน่หาภูธรว่าที่กลาโหมราชเสนา ขึ้นเป็นพระยากลาโหมราชเสนา ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2346 อาการพระประชวรกำเริบขึ้นมาอีก กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถสิ้นพระชนม์เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2346 ต่อมาอีก 3 เดือนเกิดความว่าพระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตพระโอรสในกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทรงร่วมมือกับพระยากลาโหมราชเสนาวางแผนการกบฏ จึงมีพระราชโองการลงพระราชอาญาสำเร็จโทษพระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตด้วยท่อนจันทร์และให้ประหารชีวิตพระยากลาโหมราชเสนา ในพุทธศักราช 2347 กรมหลวงเทพหริรักษ์ พระยายมราช ทัพฝ่ายไทยเจ้าอนุวงศ์ทัพฝ่ายลาวเวียงจันทร์ พร้อมทั้งเจ้าอุปราชน้อยถามเมืองเชียงใหม่เจ้าคำโสมเมืองลำปางฝ่ายล้านนาและเจ้าอัตวรปัญโยเมืองน่าน ยกทัพโดยพร้อมกันเข้าโจมตีเมืองเชียงแสนจนสามารถยึดเมืองเชียงแสนจากพม่าได้หัวเมืองล้านนาทางเหนือ ที่อยู่ภายใต้การปกครองของพม่า จึงมาอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม อำนาจของพม่าในหัวเมืองล้านนาจึงหมดสิ้นไปอย่างถาวร